จ้า โอเค
เออเอาขามา
อ่ะน้องจับ น้องจับลูกอ่ะ โอ้ยน้องอย่าตัวดีขนาดนั้นลูกอ่ะจับไปจับจับอืม อ่ะขยับมา ขยับมา
ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากับผู้หมก
อ่า อ่าเสร็จแล้ววางไว้ลูกวางไว้ อ่าอย่าเล่นน้ำมานี่ อ่าจับอันนี้ จับอันนี้อ่า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกหลานอยู่กับน้องไปนานๆบอก
เกิดมาหลายคนเลยล่ะ
อ่าน้องวางไว้ลูกวางไว้ วางไว้ลูกอย่าขยำวาง
เพิ่นสิเฮ็ดดีเด้อ
อ่ะจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนลูก
จ้าย่าเฒ่าหาได้ลูกก็ได้
จ้าก่อนจ้า
เอาแบมือ
เออเอามาจับนะแม่จับนะแม่
เอาจ้า
ปูอยู่ดีมีแฮงเด้อบอกลูก ความเจ็บความไข้ให้หายไป มีแต่แนวดีๆเข้ามา อ่ะนี่
เล่นหนังตอนนี้ล่ะ
สิเล่นน้ำน้ำเมียนแหล้ว
เล่นน้ำ
เอารูปรูปเอารูป เอารูปค่ะรูปตีนเนี่ย
อืมลูกกินยาแล้ว
เอารูป เอารูป รูปรูป อ่ะ จ้าลูกจ้า
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ยเก่งจังเลย
ไอ้ต้นหอมหดมาเนี่ย
จ้า
มีแต่จะขอเงินเหรอ <laughs> มีแต่จะขอเงินมีแต่จะ